สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาถอดรหัสเหรียญ Terra Luna โดยใช้ three quarter model ซึ่งเป็นโมเดลในการถอดรหัสมูลค่าของสินทรัพย์สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักยังไม่เข้าใจคอนเซปต์การใช้โมเดลนี้ ผมทำคลิปแยกอธิบายโมเดลนี้อย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ให้คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูก่อนได้เลย ส่วนใครที่พร้อมแล้วเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นผมจะให้ดูคะแนนการประเมินของเหรียญนี้ก่อนเลย เหรียญนี้ได้ Q score อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เต็ม สี่สิบ โดยได้มาจาก Demand หก คะแนน Scarcity สาม คะแนน Trust เจ็ด คะแนน และ Market Maker แปด คะแนน เอาละ ทีนี้ใครอยากจะรู้รายละเอียดคะแนนของแต่ละส่วนว่าได้มาจากไหนด้วยเหตุผลอะไร ก็ฟังกันต่อได้เลยนะครับ ผมอยากจะไปเริ่มที่ประวัติของผู้ก่อตั้งสักเล็กน้อย โปรเจกต์นี้เกิดมาจากการพูดคุยระหว่างแดเนียลชิน คนที่มาจากสายการสร้างแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในเกาหลีใต้ กับดูควอนที่กำลัง run สตาร์ทอัพทางด้าน Decentralized Application อยู่ คือทั้งคู่เนี่ยตื่นเต้นกับความมหัศจรรย์ของบล็อกเชนเทคโนโลยีและการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าสองคนนี้มองคริปโตในมุมที่แตกต่างกันไป คือเขามองว่าคริปโตควรจะมาตอบโจทย์ในเรื่องของ Payment ควรจะมาแก้ปัญหา Pain Point ในโลกของการเงินเก่า และคนที่ควรจะใช้ไม่ใช่กลุ่ม Early Adopter หรือคนที่อยู่ในโลกคริปโต แต่เป็นกลุ่มคนระดับ mass ทั่วๆไปเลย และนี่คือจุดตั้งต้นของ Terra ที่ทั้งสองคนตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบแปด โดยมีเป้าหมายในการสร้าง chain ที่ตอบโจทย์ที่แตกต่างจากคนอื่นในโลกคริปโต เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดขึ้น ผมจะเปรียบเทียบกับอีกสองมุมมองของเหรียญหลักนะครับ อย่าง Bitcoin ถือกำเนิดมาเพื่อเป็นระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ปราศจากคนกลางโดยสิ้นเชิง เป็นเจตจำนงเสรีเพื่อมวลมนุษยชาติ ส่วน Ethereum เกิดมาบนความคิดที่ว่าอยากจะเป็นบล็อกเชนแพลตฟอร์มที่ให้ dev มาพัฒนา dApplication ทางด้านต่างๆ ซึ่งให้มีความสามารถมากกว่าเป็นสกุลเงินเพียงอย่างเดียว นี่คือคอนเซ็ปต์ของแต่ละเหรียญที่วางเอาไว้ และ Terra เลือกบนเส้นทางอีกทางหนึ่งนะครับ คำถามถัดมาก็คือคริปโตปกติก็เป็นสกุลเงินอยู่แล้วทำไมไม่ได้นำมาใช้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเท่าที่มันควรจะเป็น ดูควอนเขาบอกว่าปัญหาหลักก็คือความผันผวนของราคาที่เยอะเกินไปสำหรับกลุ่ม mass ที่จะเอาไปใช้แบบเงินปกติ ใครที่ขายของก็ไม่รู้จะตั้งราคาอย่างไรดี ตั้งตอนนี้ตอนขายอาจจะขาดทุนก็ได้ ดังนั้น Terra จะต้องตอบโจทย์เรื่องนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเราไปนั่งดู white paper ของ Terra ก็จะเห็นว่า Terra จะเน้น สอง keyword ด้วยกัน Stability และ Adoption Stability ก็คือความนิ่งของเงินที่ไม่ผันผวนเยอะ ทางออกของ Terra ในการแก้ปัญหานี้ก็คือการสร้าง Stablecoin ที่ล้อกับเงินสกุลที่คนทั่วไปคุ้นเคยอยู่แล้ว อย่างเช่น ยู เอส Dollar Korean Won แล้วให้คนมองว่ามันก็คือเงิน fiat แบบ crypto นั่นเอง แค่นี้ก็จะทำให้เข้าใจง่ายทั้งผู้ใช้และก็คนทำมาค้าขาย สอง เรื่อง adoption หมายถึงการยอมรับแล้วเอาไปใช้ในวงกว้าง อันนี้แหละโคตรท้าทายเลย ดูควอนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เน้นตลาดกลุ่ม Early Adopter หรือสาย crypto เลย เขามองกลุ่ม mass มากๆ อาเจกอาแปะพี่ป้านาอาจะต้องใช้ได้ง่ายๆ เหมือนกับการกด เอ ที เอ็ม แล้วเอาเงินมาจ่าย สำหรับคำตอบเรื่องนี้ของ Terra ก็คือการสร้างแอปพลิเคชัน Chai แล้วจับมือกับร้านค้า จากนั้นให้ผู้ใช้ใช้แอปจ่ายเงิน ซื้อของเหมือนกับการใช้บัตรเครดิตทั่วๆไป นี่แหละครับตัวอย่างหนึ่งที่ Terra พยายามจะไปตอบโจทย์การเอาเทคโนโลยีของบล็อกเชนไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริง นอกจากนี้ Terra ยังสร้าง Anchor Protocol ที่ทำหน้าที่เหมือนแบงค์แค่เอาเงินเข้าแล้วการันตีดอกที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ยุ่งยากน้อยที่สุด ไม่ต้องไปดีฟง DeFi อะไรให้วุ่นวายแบบในโลก crypto ในมุมของร้านค้า แต่เดิมรับบัตรเครดิต ร้านค้าจะต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับบัตร แล้วก็ได้เงินช้า แต่โซลูชันใหม่นี้จะเสียค่า fee ต่ำมาก และร้านจะได้รับเงินแทบจะ real time เลย ดังนั้นเราจะได้ยินบทสัมภาษณ์ของดูควอนหลายครั้งที่แกจะบอกว่าแกไม่ได้มีคู่แข่งในโลก crypto นะ แต่คู่แข่งจริงๆของ Terra ก็คือเงิน fiat หรือเงินกระดาษนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูประวัติหนุ่มน้อยโดควอนอีกนิดนึงนะครับ คือประวัติแกก็ไม่ธรรมดานะ แกจบสแตนฟอร์ดสาขา com sci เพื่อนร่วมชั้นก็คือคุณแมนของ Band Protocol นะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม Terra ถึงเลือก Band Protocol เป็น Oracle ของ Terra ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนเก่า ส่วนที่สองคือตอบโจทย์ของ Terra นั่นเอง และหลังจากจบแล้วนะครับ ดูควอนก็ไปทำงานเป็น software engineer ที่ Microsoft อยู่พักหนึ่ง แล้วก็มาตั้งสตาร์ทอัพ Wireless Mesh Network ซึ่งเป็น Decentralized ในโลกจริง และท้ายที่สุดก็มาทำ Terra ร่วมกับ Daniel Shin แล้วก็รั้งตำแหน่ง ซี อี โอ พร้อมกับไปขอทุนจาก Venture Cap หลายราย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Binance ครับ เอาละกลับมาที่โมเดลกันก่อนนะครับ ผมอยากจะเริ่มที่ Market Maker ก่อนเลย Market Maker ก็คือคนส่วนน้อยที่มีอำนาจใหญ่ ที่จะกำหนดทิศทางราคาของสินทรัพย์ แน่นอนที่สุด Market Maker คนแรกของ Terra ก็คือโดควอนนั่นเอง หนุ่มน้อยการศึกษาดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พร้อมกับมีจุดยืนในการสร้างบล็อกเชนที่ไม่เหมือนใครทำให้หลายคนชื่นชอบ และมีความเชื่อมั่นทั้งฝั่งกองทุนด้วยกันเอง หรือแม้กระทั่งกลุ่มฐานผู้ใช้ คือแม้จะไม่ได้โด่งดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกเหมือนกับ chain อื่นๆ แต่ก็ไม่ธรรมดาครับ นอกจากนี้ยังมี Market Maker อีกคนหนึ่งที่สำคัญและคาดไม่ถึงว่าจะลงมาเล่นด้วยตัวเอง นั่นก็คือรัฐบาลเกาหลีครับ ที่ลงมาสนับสนุนเต็มที่ ทั้งที่สิ่งที่ Terra สร้างขึ้นมาก็คือ Korean Won เค อาร์ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นเงิน synthetic ที่ล้อกับเงินวอน มันเป็นไปได้อย่างไรครับ ที่รัฐบาลจะมาสนับสนุน เพราะว่ามันกำลังเล่นกับ supply ของเงินของประเทศตัวเองอยู่ คือโดยปกติรัฐบาลจะถือว่าการกำหนดนโยบายทางการเงิน เป็นอำนาจที่ปล่อยให้ใครมายุ่มย่ามไม่ได้เลย แต่รัฐบาลนี้สนับสนุนถึงกับให้มี sandbox ระดับเมืองที่ปูซาน แล้วให้ทดลองใช้จริงด้วย Oh my god แจ่มมากๆเลยนะครับ ผมกำลังคิดว่าการที่ปล่อยให้ได้ขนาดนี้ หรือว่าต้องการผลักดันสตาร์ทอัพไปอยู่เวทีโลกจริงๆ หรือถึงที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเขาก็สามารถคุมได้อยู่ คือตรงนี้ผมไม่ทราบนะครับ ก็ต้องดูต่อไปว่า Market Maker รายนี้จะมีบทบาทใน chain นี้อย่างไร แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาสนับสนุนอย่างเต็มที่ ดังนั้นเมื่อพิจารณาตามเนื้อผ้าแล้วในช่อง Market Maker นี้ ผมให้ที่ แปด คะแนนครับ ช่องถัดไป Trust Trust หมายถึงคุณสมบัติประโยชน์ใช้สอย ความน่าเชื่อถือ และคุณค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้น โจทย์แรกของ chain นี้ก็คือ Stability Solution ของพวกเขาก็คือการสร้าง Stablecoin ขึ้นมา โดยไปอิงกับสกุลเงินต่างๆ และเทคนิคที่ใช้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะเขาไม่เลือกที่จะเอา Asset ไป back แต่เลือกเป็นระบบ Algorithmic แทน โดยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า Seigniorage ใครที่มาจากสายเศรษฐศาสตร์ก็อาจจะคุ้นเคยกับคำนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำเทคนิคที่หมายถึงการทำกำไรจากการสร้างเงินขึ้นมา ตัวอย่างที่ชัดที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเงินดอลลาร์ ต้นทุนเงินคืออะไร ค่ากระดาษ ค่าหมึก ค่าพิมพ์ ค่าส่ง แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็กำไรล้วนๆ ไม่ต้องเอาอะไรมาค้ำ และเป็นรายได้หลักของรัฐบาล เบื่อๆก็พิมพ์เงินเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ พูดให้ชาวบ้านขึ้นอีกนิดนึงนะครับ Seigniorage ก็คือการเสกเงินขึ้นมาจากอากาศนั่นเอง โอ้โอ ฟังดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณกลัวก็ให้นึกถึงเงินดอลลาร์เอาไว้นะครับ เหมือนเป๊ะ แต่การสร้างอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่สักจะสร้างมั่วๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นมา เพราะว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยเทคนิคหลายๆ อย่าง รวมถึงความเชื่อมั่น ผมจะค่อยๆเล่าไปทีละอย่างนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ตัวระบบก่อนเลย Terra เลือกใช้การสร้าง chain โดยการไปเอา Cosmos เอส ดี เค มาใช้ ซึ่งทำให้ประหยัดเวลาไปเยอะ จากนั้นก็สร้าง coin ของระบบขึ้นมา นั่นก็คือเหรียญ Luna นั่นเอง ส่วน Consensus Mechanism ก็ใช้ Tendermint ของ Cosmos อีกเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นระบบ Proof of Stake โดย Terra คัดเลือก Validator เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ โหนดก่อน และก็มีแผนจะขยายไปที่ สามร้อย โหนด รู้สึกว่า เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ก็เป็นหนึ่งใน Validator ของ Terra ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ คนที่เป็น Validator นอกจากจะมีความพร้อมทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งทุนทั้งระบบทั้งคนแล้ว เขาจะต้องถือเหรียญ Luna ด้วย และผลประโยชน์ที่ได้จากการเป็น Validator ก็คือ Reward จากการ Stake นั่นเอง จากนั้น chain ก็เอา Luna มาสร้าง Stablecoin ขึ้นมา โดยใช้ Seigniorage Mechanism เป็นการบริหาร Demand Supply ของ Stablecoin โดยการ Mint และ Burn ซึ่งตรงนี้จะค่อนข้างเทคนิคมาก เก็บไว้ผมมีโอกาสผมจะเอามาทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่ง เพื่ออธิบายตัว Mechanism ตรงนี้ว่ามันทำงานอย่างไร กลับมาที่ Stablecoin นะครับ เหรียญ Stablecoin ที่สร้างออกมานั้นมีอยู่เยอะนะครับ มีเงินบาทของไทยด้วยนะ แต่ตัวที่เป็นหัวใจจริงๆของมันก็คือ ยู เอส ที ซึ่งเป็น Stablecoin ที่เทียบกับเงินดอลลาร์ งานหลักๆของ Seigniorage Mechanism ก็คือให้ Stablecoin นั้น stable ศัพท์เทคนิคก็คือไป peg กับสกุลเงินที่เลือกเอาไว้แล้วไม่ให้หลุด peg ก็คือมูลค่าของมันต้องเกาะกับสกุลเงินนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งไม่ง่ายนะครับ และก็เคยมีหลุด peg มาครั้งหนึ่งแบบโหดๆเลยนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง สิ่งที่เกิดขึ้นเกือบทำให้ทั้งระบบพังไปเลยนะ ผลก็คือราคาของ Luna ร่วงกระจายเลยครับ ก็นับว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆในครั้งนั้น แต่ที่สำคัญกว่าก็คือ Terra ฟื้นจากการสลบมาได้ แล้วก็ตั้งหลักจนราคาวิ่งปรูดปราดจนถึงวันที่ทำคลิปเลย อย่างที่บอกนะครับ Dokwon เนี่ยมองการแก้ปัญหาในโลกเก่ามากกว่า และเล่นกับกลุ่ม mass จริงๆ ดังนั้นเมื่อสร้าง chain ขึ้นมาแทนที่จะไปสร้างพวกดีฟง DeFi ที่กำลังฮิตกัน แกไม่ทำครับ แต่แกไปทำแอป Chai ซึ่งเป็นแอป Payment แล้วก็บุกไปในพื้นที่โลกเก่า ให้ร้านค้าให้ผู้คนเอาแอปตัวนี้เอา Stablecoin ที่สร้างไปใช้งานจริง โดยให้ผู้ใช้และร้านค้าไม่ต้องสนใจหรือเข้าใจระบบบล็อกเชนแต่อย่างใด แค่ใช้ได้ใช้ให้เป็นก็เพียงพอแล้ว เมื่อดูตัวเลขที่รายงานมานะครับ ธุรกรรมต่อวันฐานผู้ใช้ก็พอตัวอยู่พอสมควรเลย แต่ว่านั่นมันแค่เกาหลีเท่านั้น ถัดมาอีกหนึ่งโปรโตคอลที่แหวกแนวมาก นั่นก็คือ Anchor Protocol ปัญหาของโลกการเงินเก่าก็คือ ดอกเบี้ยเงินฝากมันช่างน้อยนิด ครั้นจะเอาไปฝากดีฟง DeFi ก็วุ่นวาย เอ พี อาร์ ก็ขยับไปมาตามจำนวนคนที่วาง แอล พี หาความแน่นอนไม่ได้ คอนเซปต์ของ Anchor ก็คือให้คนทั่วไปมอง Anchor เป็นแบงก์ก็แค่เอาเงินเข้าไปฝาก เพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงก็คือต้องฝากเป็น ยู เอส ที เท่านั้น ก็จะได้ดอกแบบการันตีเฉลี่ยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับง่ายๆ ส่วนความเสี่ยงก็คือตัวระบบนี่แหละ ซึ่งทุกคนจะต้องเอาสิ่งนี้ไปคิดกันเองนะครับ นอกจากนี้โปรเจกต์ที่เด็ดก็คือเอาความสามารถในการเสกมูลค่าจากอากาศนี้มาทำกับสินทรัพย์ตัวอื่นๆด้วย ซึ่งเราจะเรียกว่า Synthetic ใครหลายคนอาจจะคุ้นกับคำนี้นะครับ คือมันแบบเดียวกับน้ำมันเครื่องอะครับ ความหมายก็คือการสังเคราะห์การสร้างขึ้นมาใหม่ แล้ว Terra จะเอา Synthetic ไปทำอะไร เขาก็เอาไปสร้างเป็นหุ้นเลียนแบบของหุ้นที่เลือกมา รวมถึงน้ำมันทองคำและอื่นๆอีกหลายอย่าง โปรเจกต์นี้ทำอยู่ในชื่อว่า Mirror Protocol ความหมายก็คือเหมือนเป๊ะแบบดูในกระจกนั่นเอง ถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไร คือผู้ใช้สามารถเข้าไปซื้อหุ้น Google Amazon Facebook Netflix ได้ โดยไม่ต้องซื้อของจริง ซื้อใน Mirror Protocol นี่แหละ ส่วนราคาของหุ้นนั้นก็ขึ้นลงใกล้เคียงกับราคาหุ้นจริงที่เทรดอยู่ในตลาดเลย แล้วราคาจริงนั้นได้มาอย่างไร ก็มาจากเพื่อนซี้ Band Protocol ที่ทำหน้าที่ที่เขาเรียกว่าเป็น Oracle นั่นเอง เขาจะ feed ข้อมูลราคาจริงในโลกที่เขาเทรดอยู่ กลับไปที่อยู่ในบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ปรับราคาให้เท่ากัน ทีนี้มาคำถามที่ว่า อ้าว แล้วทำไมต้องไปซื้อของเทียบด้วย จ่ายราคาเท่ากัน ไปซื้อของจริงไม่ดีกว่าเหรอ คือเรื่องนี้อธิบายแบบเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ ให้นึกถึงคนเล่นหวย หวยไม่ใช่ลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่เนี่ยทำโดยกองฉลาก ส่วนหวยคนทำก็คือเจ้ามือหวย คนแทงหวยก็เล่นกับเจ้ามือ เขาไม่ได้เล่นกับกองฉลากนะ เพียงแต่ใช้ตัวเลขที่ออกมาจากกองฉลากเท่านั้นเอง ดังนั้นหวยก็คือ synthetic ของลอตเตอรี่ ทีนี้ผมก็ถามกลับ แล้วทำไมคนไม่ไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวครับ มันเป็นของจริง ทำไมคนยังแทงหวย ก็ logic เดียวกันนะครับ แสดงว่ามันต้องมีข้อดีบางอย่างที่เหนือกว่าของจริง เอาละเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะ หุ้น synthetic มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะ เมื่อเทียบกับหุ้นจริงๆ เช่นเราสามารถจะซื้อเศษทศนิยมของหุ้นได้ ซึ่งหุ้นจริงทำไม่ได้นะ ซื้อง่ายกว่าค่าธรรมเนียมต่ำกว่าหุ้นจริง ใครที่เคยเปิดพอร์ต offshore ก็จะรู้ดีนะครับว่าวงเงินและค่าใช้จ่ายในการเล่นหุ้นต่างประเทศ โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยมันเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นหุ้น synthetic คุณมี ห้าร้อย นะก็ซื้อได้แล้ว ราคาก็วิ่งล้อกับราคาหุ้นจริงนั่นแหละ ทีนี้คนอาจจะแย้งว่าแต่มันไม่ใช่หุ้นจริง มันก็ไม่มีปันผลสิ ใช่ครับ มันไม่มีปันผล แต่มันมีสิ่งที่เทียบกับปันผลได้ เพราะว่าเราสามารถเอาหุ้นนี้ไปฟาร์มเพื่อกิน reward ได้ และนี่คือความมหัศจรรย์ของโลก crypto ที่ให้มากกว่าในโลกของความเป็นจริง ซึ่งเทคนิคตรงนี้จะลึกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้ผมมีโอกาสผมจะทำคลิปมาอธิบายตรงส่วนนี้ว่ามันมีกลไกการทำงานเป็นอย่างไร และนอกจากนี้การมีหุ้น Synthetic สามารถทำให้เรา short และ long ได้แบบเดียวกับในตลาดฟิวเจอร์อีกด้วย ดังนั้นใครที่ถนัดทำ Delta Hedging ก็สามารถทำได้ใน Mirror Protocol ของ Terra Chain นะ สรุปแล้ว Mirror Protocol เป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่ในโลกของการเงิน มีความสลับซับซ้อนอยู่พอสมควร และที่แตกต่างตัว Synthetic ของ Terra Chain เมื่อเทียบกับ DeFi อื่น ก็ตรงที่ว่ามัน support กันทั้งระบบทั้ง chain ในขณะที่คนอื่นเป็นแค่แอปพลิเคชันเท่านั้น เอาละเริ่มยาวแล้วนะครับ มาดูตรงอื่นบ้าง ทีนี้มาดูเรื่อง Smart Contract เนื่องจาก Terra ใช้ Cosmos เอส ดี เค เรื่องนี้เลยต้องตาม framework ไปด้วย นั่นก็คือใช้ภาษา Rust ในการทำ ตรงนี้อาจจะดูเป็นจุดอ่อนนะ เพราะว่าภาษาที่ใช้ในการพัฒนาอาจจะดูยากกว่า ในขณะที่เจ้าตลาดอย่าง Ethereum ก็มี Solidity ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มมาตรฐานสำหรับ Smart Contract ที่มีฐานของ Dev เพียบเลย แต่ว่าถ้าเกิดมองข้อดีของ Terra ตรงนี้ก็คือ เมื่อ chain อื่นที่สร้างด้วย Cosmos เหมือนกัน มันจะทำให้ chain นี้ไปเชื่อมต่อกับ chain อื่นได้ และสามารถเอา Asset ที่สร้างจาก chain นี้ หรือ chain อื่นวิ่งสลับไปมาได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องจับตานะครับว่าผู้ใช้ให้ความสำคัญในการวิ่งเหรียญโทเค็นหรือ Asset อื่นๆ ข้าม chain ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากน้อยแค่ไหน โอเคนะ ส่วนเรื่องความเร็วในการทำธุรกรรมเนี่ย Terra Chain สามารถปิดบล็อกได้อยู่ในระดับประมาณ ห้า วินาที ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องสเกลมากกว่านี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดนะครับ เพราะว่าหลังจาก Solana เปิดตัวแพลตฟอร์มขึ้นมา เหมือนกับเขากำลังเซตมาตรฐานใหม่ในเรื่องของการสเกลและความเร็วในการประมวลผลที่ ห้าหมื่น ธุรกรรมต่อวินาที ก็จะต้องจับตาดูต่อไปในเรื่องนี้ ทีนี้มาดูเรื่องการอัปเกรด Mainnet บ้าง คือตอนนี้ Terra ใช้ Columbus โฟร์ อยู่ และกำลังอัปเกรดย้ายไปที่ Columbus ไฟว์ ซึ่งจะมีโปรโตคอลใหม่อีกตัวหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือ Ozone ที่จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับการทำประกันของ Terra เองนะ คือนอกจากนี้ใน Columbus ไฟว์ เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Stargate เริ่มดูเป็นอวกาศมากเลยนะ คือมันจะทำให้ Terra มีความสามารถไปเชื่อมต่อกับ chain อื่นได้อย่างง่ายๆเลย เช่นเชื่อมกับ Polkadot Cosmos แล้วก็พวก D Application กว่า สองร้อยห้าสิบ ตัวก็ข้ามไปมาได้ ซึ่งตอนนี้ Terra ถือว่ามีแอปพลิเคชันค่อนข้างน้อยนะ และถ้าเกิดอัปเกรดไปตรงนี้จะช่วย Terra พอสมควร แล้วก็เป็นการขยายฐานตัวเหรียญ ยู เอส ที ออกไปอีก นอกจากนี้ยังมีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Wormhole โดยเป็นการเชื่อมต่อกับ chain Solana ตรงนี้จะทำให้ ยู เอส ที ไปวิ่งบน chain Solana ได้ เรียกได้ว่าเป็นการขยายฐานของ ยู เอส ที อีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ chain ออกไปอีก เอาละเรื่องราวค่อนข้างเยอะนะครับในช่องนี้ผมยอมรับเลยนะครับ product ที่ออกมาถือว่ามีความแปลกใหม่ ไม่ได้ไปเห่อทำตามกระแสตลาด crypto มากมาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเป็นที่ยอมรับในวงกว้างจริงๆนั้น ต้องอาศัยเวลาเป็นตัวพิสูจน์ Mirror Protocol ที่ทำขึ้นมา ก็ยังเติบโตไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ ยู เอส ที เองก็โตขึ้นนะครับ แต่หลังจากซึมมาระยะหนึ่งนะครับเพิ่งมาเติบโตในช่วงที่ผ่านมาไม่นานเอง ตัว Anchor Protocol เองก็ยังมีผู้กู้น้อยไปนะ ตอนนี้ดอกที่ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังต้องอาศัยกลไกการอัดฉีดสารกระตุ้นผ่านกองทุนของ Terra Lab อยู่ ซึ่งอัดเข้ามาเป็นระยะระยะนะ ดังนั้นเมื่อบวกลบคูณหารแล้วในช่อง Trust นี้ผมให้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ถัดไปช่อง Demand Demand เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่แต่อำนาจน้อย ตอนนี้ตัววัดสำคัญของ chain ก็คือการใช้ ยู เอส ที ตอนนี้ถ้าเกิดไปเช็คตัวเลขจาก Coin Market Cap นะครับ ก็จะเห็นว่า Stable Coin ที่ใช้มากที่สุดก็คือเหรียญที่เทียบกับเงินดอลลาร์ ซึ่งนำตลาดโดย ยู เอส ดี ที ส่วน ยู เอส ที ของ Terra นั้นตามมาห่างๆนะครับ แต่ก็เติบโตขึ้นพอสมควร การเติบโตของ ยู เอส ที นั้นเป็นการ burn Luna ซึ่งเป็น coin ของ chain ถ้ามีคนใช้ ยู เอส ที น้อย เหรียญ Luna ก็จะเฟ้อ และก็มีมูลค่าตกลงนะ ดังนั้นใครที่ถือเหรียญ Luna อยู่ ก็ต้องเชียร์ให้คนใช้เหรียญ ยู เอส ที เยอะๆ ทางด้านโลกการเงินเก่า โปรเจกต์ Chai ก็ยังอยู่แค่เกาหลีใต้เท่านั้น และยังเป็นเพียงบางเมืองด้วย ดังนั้น use case จริงๆ ยังต้องรอการพัฒนาอีกไกลมากนะครับ กว่าจะไปถึงระดับ mass และใช้ในหลายๆประเทศ เมื่อมองทางด้านการซื้อหุ้น Synthetic ตัวหุ้นผมถือว่ามันยังน้อยมาก คนเล่นก็ยังไม่เติบโตเท่าที่ควร แถมยังมีทรุดๆเป็นบางช่วงด้วย ทีนี้เมื่อมองดูภาพรวมแล้ว ผมว่าฝั่ง demand เนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุด ผมอยากให้ Terra ทำการตลาดให้ดุดันมากกว่านี้ คือตัวโปรเจกต์เขาคิดกลุ่มที่เป็น mass มาก แต่ว่าการทำการตลาดมันกระจุกและก็ช้าไปหน่อย ดังนั้นตรงนี้ผมคิดสละตะแล้ว ผมให้แค่ หก คะแนนก็พอครับ ทีนี้มาถึงช่องสุดท้ายแล้ว Scarcity Scarcity เป็นเรื่องของ Supply เหรียญที่เน้นในเรื่องของความหายาก Luna mint เหรียญออกมาอย่างมากมายเลยนะครับ เกือบประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ และเหรียญจำนวนมากยังอยู่ในมือ Venture Cap ยังอยู่ในมือ Founder และก็ส่วนของ Reserve เพราะว่าเขาจะต้องกันเอาไว้ทำ mint และ burn เพื่อสร้างเหรียญ ยู เอส ที ออกมา แต่ที่สำคัญก็คือ Mainnet Columbus โฟร์ เมื่อ burn Luna แล้ว เหรียญจะกลับเข้าสู่ระบบครับ ตรงนี้ทำให้เหรียญมีความเฟ้อมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากการอัปเกรดเป็น Columbus ไฟว์ เหรียญที่ burn จะหายไปอย่างถาวร ไม่กลับเข้าสู่ระบบแล้ว นั่นก็หมายความว่าเหรียญในระบบจะค่อยๆลดลงไปในที่สุด ความเฟ้อก็จะน้อยลง มูลค่าของ Luna ก็จะดันขึ้นมานะครับ นี่คือนโยบายเหรียญตัวใหม่ที่มาพร้อมกับการอัปเกรด Mainnet ดังนั้นในช่องนี้เมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว คะแนนที่ได้ ผมก็คงให้ได้แค่ สาม คะแนนเท่านั้นครับ เอาละทีนี้เราวิเคราะห์ครบทุกช่องแล้ว เมื่อรวมคะแนนทุกช่องเข้าด้วยกัน ก็จะได้ Q score อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เต็ม สี่สิบ ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ถอดรหัสมูลค่าสินทรัพย์ โดยใช้ three quarter model จริงๆ แล้วผมอยากให้ทุกคนลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ ให้เอาข้อมูลมาตัวเลขสถิติต่างๆ ที่ตัวเองมี ซึ่งอาจจะมีมากกว่าผมนะครับ ลึกกว่าผม ให้เอามาวางแล้ววิเคราะห์ใส่ความคิดเห็นลงไป จากนั้นก็ลองไล่ความเชื่อมโยง ดูว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ส่วนไหน ตัวเลข Q score ที่ได้อาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากที่ผมทำก็ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ และก็ท้ายสุดนี้ถ้าท่านคิดว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับในการผลิตคลิปออกมา และใครที่อยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ